กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพบพอกับสองสานีไปคือเก้าท่านผู้ชมเอ้ยเมื่อนี้เฮาก็ สบายดีเมื่อนี้เฮาลงมาวัด เมื่อนี้สิเป็นวันพระ วันพระลงมาใส่บาตรท่านผู้ชมเอ้ย ใส่บาตรลงมาทำบุญ กะ อนุโมทนานำสนีเด้อ ให้แม่ใหญ่เจื้อ ให้แม่ใหญ่เจื้อนหายไวๆหายจากพยาธิโรคาเนี่ยแหละท่านผู้ชมเอ้ย นี่สิเป็นศาลา นั่งอยู่นี่นะ
การเอาเงินไปก่อนนะ ไปไปเอาเงินไปก่อน ไปก่อน ไปเออ เอาเงินให้มาก่อน จากคนเลิก จากคนเลิกค่ะ
พี่น้อง
แม่สาวบอลายเป็นตากล่องหายเมื่อกี้นี่
มาใส่บาตร
เพิ่นก็มาใส่บาตรอยู่บ้านอยู่บ้านเฮาเนาะ
พี่น้องเอ้ย แม่น
มื้อนี้ศีลศีลหยัง
มาใส่บาตรสังฆทานพระเขา
ศีลแปดแปดค่ำบ่
แม่น
ศีลแปดค่ำ ศีลหน้าก็ได้ห่อเขาอีกแล้วเนาะ
แม่นออกไม้เป็ดกัน
โอ้ เพลง
สิหนากับเพลง
แม่น พ่อใหญ่จ้อยก็สินั่งอยู่ด้านพูนพ่อใหญ่จ้อย
มาทำบุญศีล
โดยแม่นมาสังฆทานพระขาวนำ พระอาจารย์ก็มีอยู่สองลูก สององค์แล้วก็สองลูก คนก็มื้อนี้ก็บ่ได้หลายปานใดเพราะว่าบ้านเฮาก็สิบสามหลังคาเรือนเนาะ
หลาย
มันก็เลยแบบคนบ่หลาย บ้านบ่ใหญ่อีกอย่างก็อยู่กลางป่า กลางป่าแล้วออกไปพบกับหมู่จังหมู่บ้านเนาะป่าอ้อมๆข้างอยู่เพิ่นก็สิพาไหว้พระแล้วบัดนี้เนาะ
แม่
สาธุกัง โยนิโสมนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยละเอียดเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนี้นั่นแล ดังนี้ว่า อิมัสสมิงสติอิทางโหติ
เมื่อ
สิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทา อิทัง
อุ
ปัสสติ
เพราะความ
เกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอาสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้บ่มี
สิ่งนี้ย่อมบ่มี อิมัสสนิโรธา อิทัง นิรุสติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา
มาเกิดเหตุการณ์ยังเมื่อคืนนี่ยาย
โอ้ยคนใหญ่จอยนึงอันนี้บ้านพักตูนี่
โอ้
นอนอยู่แล้วนี่แล้ว ดึงอัดเข้ามาแล้วมันเลยรุด รุดก็มาเหยียบขาแบบนี้สั่นลง
<laughs> พอยายจ้อยนะ
นอนกะตกใจ คอยล้างหลอดเต้าออกมา พอได้ยินดอกตอนตู้ตู้
อ่า
มันสิมาเซาะเซาะออก
บ่แม่นฝนยามฝนตกบ่มันละขับบ่เลยแน่
บ่ได้เห็นว่าเพิ่น
ของเฮือนนะเฮือนนะคือกันบางอันก็ขับบางอันก็
อืม
ตายตายประเทศนอกครับ
เพิ่นนั่นแล่นลงมากับมันหัวเพิ่นพาดพื้นเมื่อวานน่ะ
ถ้าแม่นว่าอันนั้นเพิ่นสิว่าตีพืชเนาะพูดได้พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นตายแต่คืนนี้
อืม
เฮาก็บ่ได้เข้าใจบ่บ่จักว่าเพิ่นดึง
แปลว่าดึงตัวนั้นสัตว์มาจนฮอดพี่ง่ายหลังบ่หรืออะไร
เหยียบเหยียบขาเบื้องนี้
อืม
นั่งลงสวงเบื้องนี้ ถอยหลังมาตึ้มลงมาเฮาก็
<laughs>
เฮาก็อีหยังอันนี้ว่า ว่าดึงพักตู เด้มัน
อืม
มามันเลยเพิ่นมาดึงแห้งบานมันเลยหลุดลงมาถอยหลังตึ้มมาเลย
แล้วทีญาติเก่งญาติเหยียบเจ้ามาแล้วเราจะ
พอใหญ่จ่อยกับมันหัวพาดพื้นตายแต่เมื่อคืนว่าซั่น อืม
คนทางแห้งโลมาเหยียบเนาะ
แม่น
สวงเบื้องนี่ก็นั่งลงเลย
นางทับสวงอีก อ้าพ่อใหญ่จ่อยนางทับคนป่วยเลย
ญาติจ่อยบ่อ้วน
ขนาดเราอ้วนละเซ็ต
บ่อ้วนนะเจ๊
เราออกข่าวว่าเมียโซ่กัน ล่มทางเมียตายอีกเนาะ
<laughs> อันนี้เป็นแม่แม่เบาก๊อปปี้เพิ่นมาเยี่ยมยาม เยี่ยมยามมันแม่ใหญ่จื้น ไปได้แม่ใหญ่จื้นเมื่อนี่ ใครแน่บ่อืม แม่ใหญ่จ้อยน้องเสื้อน้อยมาใหายยังเนาะ
เนยมาเสียเนย มาหาแม่ใหญ่นะเนย เนยมาพี่
ท่านบอกเขาปาก
มาหาแม่ใหญ่แน่
โอ้ยมวยผู้หญิงก็สูงก็นาง
ป้าถ้าเสื้อน้อยคือโคโลแท้น่ะ เอานั่งแน่ อยากนั่ง อยากนั่งอยากยืนแม่ยุ่งครบแก้มบ่แก้มคือแดง
แต่หมดตึกอยู่นะซู
โอ้ไปหาหาเฮ็ดบ่
ไปซื้อแพมเพิร์สบ้านนั่น
ๆเออ
ตั้งคิวแดงเบิร์ดหมวกย่อยปาก
อืม
ใครกว่าอยู่บ้านอันนี้บ่
หายตอนไหนแม่คือบ่ได้ยิน
ไอ้เนาะยั่วเศร้าอยู่ เดี๋ยวพอโทรหาเฮาได้ยินเสียงเฮาไปให้กระจังไปอีกซั่น
อืมหูคือสิหูจัก
ก็จะเล่าจะยังได้ยินเสียงเฮาโทรมาเอาใช้แล้วยังนะไปให้อีกตื่นอีก
คือสิหูจักว่าเสียงแม่
ได้แล้ว
ตื่นเสียงพอว่าเนี่ย
สงสัยอยู่
ขอเว้าดัง
พอดัง
นี่ถ้าถาม
สบายดีพี่น้องสบายดี
อืม
สบายดีปะลุง
มาไปไหนมา
ยิ้มใส่แม่อีกแล้วแม่แม่ยิ้มใส่เจ้า
ใหญ่ได้บ่
มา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 
สูงเนาะ
นมแม่มันนมแม่มันดี
อย่างนี้
แข็ง
แข็ง
นั่งรถเข็นนะ
นิ้วมือมีแต่นิ้วใหญ่ๆนะนิ้วมือมัน
เลยดีกว่า
อ่า
โอ้นิ้วมือพามือ
เบื้องหนึ่งทำตาบักกี้ซอง
<laughs>
คิว บ่ได้ไปลงยัง
อ่ะสบายดีปะลูกไงร้อย
มาเด้อ เค้กเด้อมื้อนี้วันที่เท่าไรเลยนั่งเนยเพิ่น
เออ
เอ้ยมากัดตีน
ซื้อเค้กมาหาเนยเด้อ
วันเกิดบ่อะไร
สบายดีไหมเนย
สบายดีปะลุงก่อน
บ่ได้ไปลงมาลงไป
หาว่าอยากได้ยกเค้กนะ
ได้สบายดีไปลง
อืมอืมอืม
เค้ก
งามลูกหลานเด้อ
เค้กมาให้โฟกัสเด้อ
ดื้อนะสบายดีปะลุงงาม
เอาไข่โฟกัสซะสะ
เอาไปโฟกัส
พอใหญ่มันว่าจะไปให้โฟกัส
สบายดีปะลุง เอาลูก
อืม
เอาไหมเอาไหมปะลุงมาเห็นเห็นได้ดีนบนอกงามๆได้ก้มหัวลง
อืม เพิ่นนั่งเบิ่งแม่ใหญ่อีก ถ้าเสียหน่อย
ตีนก็บางใหญ่นี่
ตีน
โอ้ย
แม่บ่เสือของเปิดงาม
มันสิย่างไว้ได้บ่
แม่นเฮาว่าสิย่างไวอยู่
เก้าเดือนยัง
เก้าเดือนจะว่าไปแล้วบ่จัก
ยืนน่ะ
จักเดือนเลยเด้อ
หาเดือนวันที่เจ็ดหาเดือนเลย
เออ มันสิย่างไว้คืออีแม่นะคือบ่อีแม่
โอ้ตาคึงอะ
อืมมีแข็งเนาะ
เอออีแม่น่ะก็ย่าง
อืม
คิวก็ยังบ่ย่าง
อย่าง
แม่น
ย่างหอบบ้าน
ถ้าคิ้วยังไอเปะอะปะอยู่คิ้วมันมันเปะปะโพดคิ้วน่ะ
ตั้ง
ย่างหอบบ้านอีแม่น่ะ
ยังบ่ได้ตั้ง
ตั้งลมก็ยังตั้งบ่ตั้งบ่อันนั้นซ้ำ
พวกเขาเข่าอ่อน
ป้ายป้ายสุดตีน
อืมเอ้ยเสียน้อย เสียน้อยเอ้ยบังคับมาเยี่ยมแม่ใหญ่บ่
อะไร
อืมก็
เมื่อย
นั่นน่ะ
ตาน่ะ ตามันก็น่ะ เออ
มันยืนได้นี่นะ
ว่า
เออ
ดีแล้วมันแข็งแรงหมดแล้วนะ
แม่นแข็งแห้งอะไร
ถ้ายาสองเข็มก็บ่ได้หายนะ
อืม
เมื่อวานไปซักยามากะลิ้นเซยอยู่
เออบ่ได้หายเลย
อืม
ซักครบแล้ว
แต่เก่าเด็กน้อยไปหาแป้นซักยามาในหายแหละ
เออ
ขายรอบเดียว
เอออันนี้บ่ไข้บ่หายพร้อมซื่อๆอยู่
ยาแต่ละแบบมันเหมือน
เฮ้อ
เจ้า
กัน
เฮ้อ
มือ
ยาแต่ละยา
ซักยานะลูกเฮาตะกี้เลยซักเข็มซักกี่
ยาจะซักแห้งเขาสิให้
เฮ้อ ไป
เข็มน่ะบ่คายเขาเข็มเดียวนี่มันสิแห้งมันคาย
อื
ใส่สองมื้อจ้ะ
ม
เอา
ซักสองเข็มหนึ่งซักอีกจักเข็มไป
กินยา ซักจนฮอดปีหนึ่งเขาอ่ะ
เขาหาปี
มันข้านเข้าไปอีกเข็มหนึ่ง ที่เขาให้ซักสามเข็มแล้วห่วยเอาซองก่อนได้ป่ะ
อืม
มันข้านมาอีกเขาบอก
อืมก็ได้แล้ว
โอ้
ซักจนครบ
อาการแม่ใหญ่จื้นก็ไข้แน่เพิ่นว่าท่านผู้ชมเอ้ย
เงย
ข้าลูกน่ะ
เปี้ยเปี้ยเลย อ๋อ
คลิปนี้ก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีไปเด้อท่านผู้ชม กล่าวคำว่าสบายดี
หิว
อุ้ย
<laughs> เอายังติดหนานะโอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้ พ่อใหญ่จอยโอ้
สวัสดีพี่น้องนะมวยพี่น้องเอ้ย
แอะแอะ